อาการเป็นยังไง ตรวจแล้วอาการเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ก็มาดูอีกคลิปหนึ่ง วันนี้ช่วงหัวค่ำใกล้มืดละ พาแม่ขันไปอาบน้ำครับผม พาแม่ขันไปอาบน้ำ โอ้โห ดูรูปร่างของนาง ไป ตามไปดูกันนะครับแม่ขันจะไปอาบน้ำกันที่ไหน โอ้เจอขบวนครับ ขบวนน้องช้างเขาทำอะไรกันไม่ทราบ อ้าว ทำอะไรกันเนาะ เฮ้ย เจอเพื่อนๆโอ้โห สวยๆกันทั้งนั้นเลยไปทำอะไรกันเนาะน้องหญิง น้องน้ำมนต์ แม่ส้ม ภูผา แม่โบ คุณเพิ่มน้ำทิพย์ นุ่มนิ่ม บุญมีตามหลังครับ แต่แม่ขันของเรายังไม่ได้อาบน้ำเลย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับเนี่ย ไม่รู้ ว่า เขาทำอะไรกันแม่ขันไปอาบน้ำดีกว่าไหม ไม่รู้ว่าเขามาเที่ยว เขาไปเที่ยวจากไหนกัน เพื่อนๆน้องๆเขาอาบน้ำกันหมดแล้วเขาแต่งตัวสวยกันหมดแล้วแต่แม่ขันยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แต่งตัวสวยเลย ไปไปไปอาบน้ำกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาเพื่อนๆแล้วกัน วันนี้ไม่มีเพื่อนมาลงน้ำด้วยเลยแม่ขัน เหงาแย่เลยวันนี้ ไปดูตอนอาบน้ำจะเหงาหรือเปล่า มีมองหลังด้วย มองหาใครไม่ทราบ มองหาลูกสาวลูกชายบ่ ลงน้ำคนเดียววันนี้รู้สึกว่า จะเอาควานทิวลงให้ได้แม่ขัน <laughs> เล่นคนเดียวสนุกเลย โอ้โห ค่อยๆนอนได้ไหมขันเอ้ย ลงลายตะแคงเลย <laughs> โอ้โห มุด ไถ ไถ หั่น เอาควานทิวลงจนได้ วันนี้จัดการควานทิวลงคอ2 ครั้งแล้ว ไม่ขัน โอ้โห วันนี้ไม่ได้เอาแปรงมาถูด้วย แปรงติดไปกับรถของน้องโพ โอ้โห เด่นชัดเหมือนเดิมครับ ลายสักยังไม่หาย <laughs> โอ้โห โอ้โห ค่อยๆ ค่อยๆ เบาๆ เบาๆ ลูก สงสัยจะรีบ รีบไปหาเพื่อนๆ เนาะทำไมล่ะ ไม่ขันเอ้ย อยู่กับบรรยากาศช่วงค่ำนะครับผม ตอนนี้ตะวันตกดินแล้วนะ ขึ้นจากน้ำมาแล้วเดินเร็วมากไม่ขัน รีบไปไหนไม่ทราบ เดินกลับบ้านนี่เร็วจัง หรือว่ารีบไปกินของหวานที่บ้าน หรือเห็นเพื่อนเมื่อกี้นี้ อยากจะตามเพื่อนไปก็ไม่ทราบเนาะ ไปไปเอาแล้ว ขับรถแทบไม่ทันนะครับ ไม่ขัน เดินเร็วมากครับ ขากลับนี่เดินเร็วมาก เบาๆ น้อย แม่คุณเอ้ย กินน้ำมาใหม่ๆ นี่มันจะจุกเด้อ ระวังด้วย ระวังด้วย แม่ขัน โอ้ย ทำไมเดินเร็วจังอ่ะ โอ้ย เห็นข้างหน้าเห็นแล้ว โอ้โห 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 โอ้ย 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 เห็นเพื่อนนะ เดินริ้วๆ เลยอ่ะ เห็นพี่ดาว โอ้ย ที่ไหนได้ รีบมาหาพี่ดาว แม่คุณเอ้ย เอาอะไรยังไงหนอ แม่ขัน จะอยู่กับพี่ดาวไหมล่ะ อยู่ไหม อยู่กับพี่ดาวไหม รีบมาคุยกับพี่ดาว โอ้โห หันแล้วหันแล้วหันละ แม่ขัน เอาวนซ้ายวนขวา สิไปใส่ละบัดนี่ ฮะ เออ โอ้โห นึกว่ารีบไปไหน รีบมาหาเพื่อนนี่เอง แม่คุณเอ้ย พี่ดาวก็คุยจังดูครับแม่ขันก็คุยครับ เอาละ เอาแล้วเอาแล้ว เจอพี่ดาวแล้ว ดูครับ จะกลับบ้านได้หรือเปล่าแม่ขัน <laughs> วันนี้สงสัยไม่ได้กลับบ้านแน่นอนเลยแม่ขันนี่ เอา เออ มีส่งเสียงทักทายกันแล้วนะครับ เอาละเด้อ เอาแล้วความบันเทิงก็เกิดขึ้น โอ้โหรักมากกอด <laughs> กอดใหญ่เลยแม่ขัน กอดพี่ดาวเลย นานๆได้มาเจอเพื่อนสักทีหนึ่งเนาะ น้ำใจของเจ้าช่างงดงามเสียเหลือเกิน แม่ขัน เอาละเด้อ จะกลับบ้านได้หรือเปล่า เอาแล้วเจขันของเรา <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยมีเช็คฝีให้ด้วยนะ ดูไม่ขันเช็คฝี โอ้โหเช็คอาการของ พี่ดาวด้วย โอ้ ดูครับเช็คฝีให้ด้วยนะ นี่ครับ มีเป่ามนต์คาถาเอาเป่าให้ ปล่อยให้พี่ดาวด้วยให้หายไวๆ โอ้ <laughs> โอ้โหเป็นคุณหมอบอนี่มารักษาพี่ดาวบอ ฮะ นี่โอ้โห หักหลายไม่ขันดูครับ ดูไม่ขันโอ้ ดูครับเช็คแผล โอ้โหเป็นคุณหมอบอ ไหนไหนไหนพี่ดาวให้หมอขันเงินตรวจหน่อย เออ โอ้โหโอ้โห อีเป่ามนต์ด้วย เอาเป่าให้หายไวๆเด้อ โอ้ยดู ตรวจใหญ่เลย <laughs> โอ้ตรวจแผลพี่ดาว <laughs> คุณหมอ อาการเป็นยังไงตรวจแล้วอาการเป็นยังไงบ้างเนี่ย จะหายไวไหมนี่ โอ้
เป็นน้องหรือพี่ เป็นน้อง เป็นน้องเหรอ เจ๊ขันเป็นน้องพี่ดาวเป็นพี่เหรอ แมนบอ เจ๊ขันเท่าไหร่
โอ้โห
31เจ๊ขันเป็นน้อง
โอ้ โห
ดาว
อื้อหือ
เป็นห่วงพี่นะครับต้องเรียกพี่
ดูครับ ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมกลับบ้านเลยอ่ะมาเจอ ทางพี่ดาว โอ้ย เช็คตลอดครับ เฮ้ย <laughs> โอ้ย จะเอากลับบ้านได้ไหมนี่ โอ้โห คุยกันจังเลยอ่ะ ดูครับทั้งสองน่ารักมาก พี่ดาวกับไม่ขัน เช็คอาการตลอด เช็คแผลให้ตลอดเลย ไปเข้าบ้าน <laughs> ไปดูครับ เอาขันเงินจะเข้าบ้าน พี่ดาวตามขันเงินไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจะไปด้วย จะไปด้วย ขันเงินรอพี่ดาวหน่อย พี่ดาวจะไปด้วย โอ้ยมาหาลูกสาวอีกแล้วไม่ขัน มาน้องน้ำทิพย์
ขันเขาจะกลับบ้านแล้วมั้ง
ไป กลับบ้านได้ไหมนี่ไปไม่ขันกลับบ้านไป ไปเข้าบ้าน ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ขันไม่ยอมไปอ่ะ ถอยตูดให้เลย เอา พี่ดาวก็ไม่ไป ไม่ขันก็ไม่ไปเอา เข้าบ้านได้แล้ว มืดค่ำแล้ว
มาเร็วมาเร็ว มันจะมืดมันจะมืด มาพี่ดาวเร็วเร็ว
ไป
มาเร็วมาเร็ว ขันก็ไม่ยอมขันจะกลับบ้านได้ไหมเอา
อ่ะกลับบ้านเรากลับบ้านเรา ยังห่วงกันอยู่นะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม